สวัสดีครับเจอผมช่อง <coughs> ตีชาแนลนะครับ วันนี้เราจะมา บินทินนะครับ เริ่มกันเลย let's go เริ่มกันเลยนะครับ เลยนะครับ ไปล่างเลยครับ ต่อได้ก็คือ ฟูอาร์นะครับผม ดูสกิลครับ สกิลปล่อยใส่อะไรไม่รู้นะครับ นี่ก็คือมันนะครับ นี่ก็คือ นี่ก็คืออะไรไม่รู้นะครับ สกิลที่สอง โยนใส่โยนหินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเลยครับ
Accelerate!
อิสราเล็กนะครับ ก็จะสามารถวิ่งเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับสกิล พายุนะครับ นี่สกิลวาร์ปนะครับ นี่ก็วาร์ปกลับนะครับ อันนี้ เพิ่ม speed นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปเลยนะครับ แรดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สกิลคำรามครับ สกิลตีครับ สกิลอันนี้ไม่รู้นะครับ จบเลยครับ ตัวที่สี่ครับ จะประมาณนี้นะครับตัวที่สี่ แยกร่างนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ กดผิดครับขออภัยครับ เทนันโบนะครับ เดี๋ยวสกิลแรกครับ สกิลกริ้งครับ นี่ก็จะกลับนะครับ ไปเลยครับ หกนะครับตัวที่หก อยู่มังกรซอนะครับ นี่ครับแรงมากครับ คิวที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
Chakra!
ตัวที่เจ็ดนะครับ โคตรเท่ดู หก เจ็ด แปด
Heat blast!
เอสบาร์นะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ สกิลบินครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
Diamond Head.
ตัวที่เก้านะครับ Diamond Head นะครับ เดี๋ยวสกิลที่สองนะครับ เราจะสร้างอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือกำแพงนะครับ สร้างกำแพงรอบตัวเรา ครับ มาดูตัวที่สิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวที่สิบนะครับ นี่จะปล่อยเลเซอร์นะครับ นี่สกิลบินนะครับ ตัวล่างหัวก็ก็มีข้างบนนะครับ อย่างนี้นะครับ กดย่อค้างนี้นะครับ ก็ตกนะครับ สกิลที่สี่ครับ ดูนะครับสกิล นี่ก็ไปดูนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด วิวแก๊กนะครับเอ็ด เพิ่มวิวแก๊กขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูของ เอลวิเรามาดูของเควินนะครับ มาที่ของเควินนะครับ อันนี้ อยู่มังกร ทุยไม่ใช่ นี่คือ คือตัวอะไรบ้างคนดู โฟอาร์มนะครับโฟอาร์ม ก็เหมือนกับของเบนทินนะครับ ฟิกเกเรนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่สี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ มีน้ำด้วยนะ จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับพอที่เข้ามา <coughs> มันจะประมาณนี้นะครับ ก็จะรีวิวคร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนโหลดไปเล่นกันเองนะครับ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย。